สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนภาษาอังกฤษจากพระคัมภีร์ไบเบิลกับครูแมนดี้ทาง Made for More Channel นะคะ รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อส่งเสริมการเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษผ่านพระคัมภีร์ไบเบิล โดยคุณไม่จำเป็นต้องเป็นคริสเตียน ก็สามารถเข้ามารับชมรับฟังกันได้ค่ะ สำหรับหัวข้อรายการในวันนี้ก็คือ New Year New You หรือปีใหม่เป็นคนใหม่ เพื่อเฉลิมฉลองปีใหม่ 2022 กันนะคะ พอปีใหม่ทีหลายๆคนก็จะตั้งปณิธานปีใหม่กัน ชาวต่างชาติก็ทำนะคะ เรียกว่า New Year's Resolutions ปณิธานที่เป็นที่นิยมกัน ก็เช่นจะลดน้ำหนัก จะออกกำลังกายให้มากขึ้น รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ดื่มน้ำมากๆ เก็บเงินเยอะๆ ทำนองนี้ใช่ไหมคะ แต่เชื่อไหมคะ ว่ามีงานวิจัยบอกว่า ปณิธานปีใหม่ของคนส่วนใหญ่ อยู่ได้อย่างมากก็แค่ 30 วันเท่านั้นค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มซาซาไป เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยประสบด้วยตัวเองมาแล้ว ครูแมนดี้ก็เคยค่ะ ตั้งปณิธานปีใหม่ไว้ซะดิบดี ก็ประมาณ 2-3 อาทิตย์เท่านั้น แรงบันดาลใจก็หมดลงนะคะ เพราะฉะนั้นการเป็นคนใหม่ในปีใหม่ของเรา ควรเป็นเรื่องของทางจิตวิญญาณด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องทางกายอย่างเดียว เพราะอะไรที่มันเกิดขึ้นทางจิตวิญญาณ จะอยู่กับเราได้นานกว่าค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่า ในพระคัมภีร์พูดถึงสิ่งใหม่ๆ ทางจิตวิญญาณในชีวิตเราไว้ยังไงบ้าง Isaiah 43:18 and 19. Forget the former things, do not dwell on the past. See, I am doing a new thing. อิสยาห์ 43 18 และ 19 จงลืมสิ่งที่ล่วงเลยมาแล้ว อย่าจมปลักอยู่กับอดีต ดูสิ เรากำลังทำสิ่งใหม่ๆ เห็นไหมคะว่าพระเจ้าบอกให้เราลืมเรื่องในอดีต เพราะพระองค์ได้สร้างสิ่งใหม่ๆให้กับเรา เป็นข้อพระคัมภีร์ที่หนุนใจมากๆทีเดียวค่ะ เราลองมาดูศัพท์สวยๆในข้อพระคัมภีร์นี้กันนะคะ คำแรกก็คือคำว่า former เป็น adjective แปลว่า ก่อน หรือก่อนหน้า เท่ากับคำว่า old previous past ex คำต่อไปเป็นคำกริยานะคะ คือคำว่า dwell on แปลว่า อยู่ อาศัยอยู่ เท่ากับคำว่า live in reside inhabit 2 Corinthians 5:17. If anyone is in Christ, the new creation has come, the old has gone, the new is here. 2 โครินธ์ 5:17 ถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ สิ่งเก่าๆก็ผ่านไป สิ่งใหม่ได้มาถึงแล้ว ข้อพระคัมภีร์นี้บอกให้เรารู้ว่า ถ้าเรารับเชื่อพระเยซูคริสต์เราก็จะเหมือนคนที่เกิดใหม่ พระเจ้าชำระล้างบาปของเราให้หมดไป สิ่งใหม่ๆ ก็จะเข้ามาในชีวิตของเราค่ะ คำศัพท์ที่สวยนะคะ คำแรกก็คือคำง่ายๆเลย คำว่า anyone เป็นคำนามนะคะ แปลว่า ใครก็ตาม มีความหมายเหมือนคำว่า anybody everyone everybody a person คำต่อไปก็คือคำว่า creation เป็นคำนามเหมือนกัน แปลว่า การสร้าง สิ่งที่ถูกสร้าง มีความหมายเหมือนคำว่า invention all living things. Jeremiah 29:11 For I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. เยเรมี 29:11 เพราะเรารู้แผนการที่มีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนการที่จะทำให้เจ้ารุ่งเรือง และไม่ทำร้ายเจ้า แผนการที่ให้ความหวังและอนาคตแก่เจ้า พระเจ้ามีแผนการให้กับชีวิตของเราทุกคนที่ไว้ใจในพระเจ้าค่ะ แล้วก็เป็นแผนการที่ดีด้วย เพราะทุกสิ่งที่มาจากพระเจ้านั้นดีเสมอค่ะ คำศัพท์ที่สวยนะคะ คำแรกคือคำว่า prosper เป็นคำกริยา แปลว่าทำให้เจริญรุ่งเรือง เท่ากับคำว่า flourish succeed คำต่อไปคือคำว่า harm เป็นคำกริยาเหมือนกัน แปลว่าทำร้าย เท่ากับคำว่า hurt impair damage. Proverbs 23:18 There's surely a future hope for you, and your hope will not be cut off. สุภาษิต 23:18 แน่นอนว่ามีความหวังในอนาคตสำหรับเจ้า และความหวังของเจ้าจะไม่ถูกทำลาย ก็เป็นสัญญาอีกข้อหนึ่งของพระเจ้านะคะ ว่าเราจะมีความหวังและมีอนาคตในพระเจ้าค่ะ คำศัพท์ที่สวยนะคะ คำแรกคือคำว่า surely เป็น adverb นะคะ หรือคำวิเศษ แปลว่า อย่างแน่นอน เหมือนคำว่า certainly absolutely clearly อีกคำหนึ่งคือคำว่า cut off เป็นคำกริยา แปลว่าทำลาย ปิดกั้น เท่ากับคำว่า close off block interrupt cut off ยังแปลว่า ตัดหน้าหรือแซงคิวด้วยค่ะ สรุปนะคะ New Year, New You. God's love and compassion never fail. They are new every morning. พระคัมภีร์บอกไว้นะคะ ปีใหม่เป็นคนใหม่ เพราะความรักความเมตตาของพระเจ้าไม่เคยล้มเหลว มีมาใหม่ให้เราทุกๆเช้าค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ก็เช่นเคยนะคะ ขออธิษฐานให้กับทุกคนก่อนค่ะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอีกปีหนึ่ง ขอพระเจ้าอวยพระพรให้ทุกคนที่กำลังฟังคลิปนี้ มีอนาคตที่ดี มีความหวัง และเต็มไปด้วยสิ่งดีๆ ตามที่พระเจ้าได้สัญญาไว้มากมายในพระคัมภีร์ ขอให้ปีนี้เป็นปีแห่งการฟื้นฟูแก่ประเทศนี้และทั่วโลก ขอให้ความดีมีชัยชนะเหนือความชั่ว ขอให้พระเจ้าทำการอัศจรรย์ในชีวิตของพวกเราทุกคน ซึ่งเป็นลูกของพระเจ้า ในนามพระเยซู เอเมน ขอบคุณอีกครั้งนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังกัน ถ้าอยากให้กำลังใจกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ แล้วถ้ามีความเห็นหรือคำถามอะไร หรือต้องการให้อธิษฐานให้ ก็เขียนในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ยินดีมากค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ episode หน้านะคะ สำหรับวันนี้ พระเจ้าอวยพระพร และสวัสดีปีใหม่ค่ะ